สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน
ไปรถได้อีหลี
ไปน้ำ ไปน้ำ แล่น แล่น แล่น
250 อันพากันไปหาเลาะ แล้วบ่มีรถกลับ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ บ่มีรถกลับ พากันย่างกลับ 7 กิโล ซ้ำซิมเพิ่นว่า มันก็เลยพาย่างนี่ หัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่เนี่ย หัวหน้าใหญ่พาย่าง เนี่ย ซ้ำซิมเพิ่นว่า เอา ซ้ำซิมก็ซ้ำซิมตั๊ว 7 กิโลเพิ่นว่า เอา ย่าง
ย่างจนเกือบหลุด
ย่างจนเกือบแตกแล้วพุ้นน่ะ อุ้ย บ่เป็นหยัง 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 เอา บ่เป็นหยังก็ย่างครับ ย่าง จากเทลอาวิฟมุ่งหน้าสู่รีชอน บุ้ย เอาครับ ย่างกันไป เอา ย่างหาเก็บของห้างไปเรื่อย
เหยียบยังไหม ไหวไหม ไหวไหม
ย่างหาเก็บของห้างไปเรื่อย
เดินจนเกือบ
หาหมาย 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 เพิ่นว่าหาหมาย เบ้ย
ผู้ใดชื่อไหมก็ทักมานำเด้อ
เอาย่างครับ ขณะนี้เวลาตี 2 ย่างกันตี 2
เหยียบนั่นว่ะ
เหยียบหอยบ่ลูกพี่
เหยียบน้ำ
เหยียบหอยกัน เอา มันว่าเมียนตัวเหยียบหอยเนาะ โอ้ มุ่งหน้าสู่หม่องพักเนาะ รีชอน เหลือ 6 กิโลแล้ว เหลือ 6 กิโลแล้ว เอา สู้เขา สู้เขา เอา สู้ สู้ เหลือ 6 กิโล
บักอันนี้
อู้ กางเกงใน อู้ กางเกงใน อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง
สายที่ 7 เออ
พี่น้อง นี่ กางเกงใน นี่ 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 กางเกงใน อุ้ย ใครอยากได้ มาเอาเด้อครับ กางเกงใน นี่ เสื้อผ้าเขาจะเอามาถิ่ม
เหยียบน้ำ
เดี๋ยว ถ่ารถก่อนวันว่า
สาย 5
ถ่ายรูปอีกแล้ว